ก็รางวัลนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างให้กำลังใจผมมากนะครับ แล้วก็จริงๆ เรื่องกำลังใจเนี่ยก็นอกจากรางวัลนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบคุณหลายๆ คนที่จริงๆ ก็เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดนะ คือการเคลื่อนไหวของผมครั้งแรกนะครับ เกิดมาจากการที่ผมตั้งคำถามในโรงเรียนเนี่ยแหละนะครับ เริ่มจากเรื่องทรงผมนักเรียน เรื่องเล็กๆ น้อยๆ เขียนหนังสือในห้องเรียน แต่ว่าจากนั้นก็ถูกครูอาจารย์เนี่ยเรียกไปสอบสวนนะครับ ไปแบบพูดคุยว่าทำไมเธอถึงมีทัศนคติเป็นอันตรายต่อโรงเรียนต่อความมั่นคงของประเทศชาติอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ตกใจมากว่าทำไมถึงโดนแบบนั้นนะครับ มันก็ทำให้ผมเริ่มสืบค้นว่าแล้วมันมีปัญหาอะไรทำไมการคิดแตกต่างถึงกลายเป็นเรื่องที่สร้างปัญหาให้กับสังคม เพราะว่ามหาลัยให้โควต้า 8 ปี ผมอยู่มา 6 ปีแล้ว ผมว่าจะอยู่อีกสักปี 2 ปีก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีงานวิจัยทางเศรษฐศาสตร์ ถ้าคุณเรียนจบไปในตอนเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย มันอาจจะทำให้ยังไงต้นทุนชีวิตอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ดังนั้น ผมขออยู่รอเผื่อกลุ่มแคร์หรือว่าใครเข้าไปบริหารประเทศ แล้วถ้าเศรษฐกิจดีผมก็จะเรียนจบนะ